ดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆค่ะ มื้อนี้ก็ได้ปลาจ่อมมาเนาะค่ะ พี่น้องป้าอันนั้นเนาะปลาแก้วเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สิเฮ็ดปลาจ่อมรอบใหม่เนาะค่ะ พี่น้อง เฮ็ดลงเท่าใดก็บ่เหลือค่ะ พี่น้องค่ะ ปลาจ่อมอร่อยอร่อยนะคะ เป็นปลาแก้วเนาะค่ะ พี่น้อง ก็สวยงามอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ แต่มันบ่ค่อยได้หลายเนาะค่ะ พี่น้อง เพราะว่ามันป้าขาลงเนาะค่ะ พี่น้อง โตเพิ่นก็สิบ่ค่อยงามปานใดดอกสิโตน้อยแหน่ กลัววัง เฮ็ดก่อนๆเนาะค่ะ พี่น้อง สวยงามจ้า สวยงาม รอบนี้ก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะจังสิได้เปรี้ยวเนาะค่ะ พี่น้อง มีปลาจ่อมอยู่ที่บ้านยายน้องถุงเงินค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆค่ะ ตรงนี้เป็นอย่าง นี่ โตปลาแก้วเนาะค่ะ พี่น้อง กสิ มีสิมีโตน้อยโตใหญ่ปนกันเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เฮ็ดรอบใหม่พี่น้อง เฮ็ดรอบละยี่สิบกิโล งวดนี้ก็บ่ได้หลายพี่น้อง ได้แค่สิบห้าโลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายน้องถุงเงินถ้ามันเปรี้ยวยายน้องถุงเงินสิมาไลฟ์สดตักให้เบิ่งเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เป็นปลาแก้วพี่น้องปลาแก้วหักสิบ่เสมอมันมีโตน้อยโตใหญ่พี่น้องคะ นี่นี่โตใหญ่เพิ่นสิประมาณอยู่จั่งซี้เด้อพี่น้อง แต่โตใหญ่รวดเดียวก็สิใหญ่แบบนี้ อันนี้นี่เพิ่นมีโตน้อยเนาะพี่น้องแซมเข้ามา นี่ค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ